รั้วกูไอ้เวนมึงมามึงมาต่อยอะไรกันตรงนี้ ชิบหายแล้วรั้วกูหักอีกแล้ว
เอาเลยพี่
เฮ้ย
พี่ใหญ่เลยเอ็มคุณใหญ่ตัวคุณใหญ่
มันใช่ไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยมันมันมันฟัดกันหรือมัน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 จีบกัน มันจีบกันพี่อย่างเงี้ย เฮ้ยกำแพงพังประกันจ่ายเหรอวะ
ไอ้เชี่ยกำแพงเอ้ยมึงไปทำกันที่อื่นได้ไหมนั่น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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
กูว่าแล้วกำแพงบ้านกูพังเพราะอะไร
คือแต่เดิมทีเนี่ยก่อนที่ผมจะปลูกบ้านหลังเนี้ยพี่มันเป็นอ่าเหมือนเป็นบ่อเป็นบ่อปลาเก่า มันก็จะมีพวกหญ้าพวกอะไรขึ้นเยอะทีเนี้ยพอพอหลังจากที่มาปลูกบ้านได้ประมาณสักปีนึงแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเห็นอ่าเจ้าตัวเงินตัวทองพวกนี้นานมากแล้วแต่พฤติกรรมตรงเนี้ยเรายังไม่เคยเห็น
อ๋อ
พอพอเรามาปลูกบ้านปุ๊บ เราก็เราก็ จริงๆเราผิดสังเกตมาตลอดว่าทำไมไอ้อ่ากำแพงบ้านอ่ะรั้วบ้านที่ผมทำอ่ะมันเป็นไม้ฝาเชื้อราเอ้ยทำไมมันมันมันรู้สึกแตกบ่อยจัง
อืม
เราก็เริ่มรู้แล้วเราก็เริ่มมาเห็นตรงที่ว่ามันมีเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยเดินผ่านตลอดเราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันน่าจะเป็นเพราะว่าเออวิ่งเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเมื่อวานเนี้ยเราเพิ่งจะเห็นพอดีว่ากำลังจะออกไปทำงาน
ค่ะ
แล้วได้ยินเสียงได้ยินเสียงแบบเหมือนเสียงดังตรงข้างรั้วก็เลยเดินเข้าไปดูปรากฏว่าเห็นเขากำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ครับพี่
ค่ะ
อ่าฮะกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันกำลังแบบ ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้กับตัวผู้หรือว่าตัวผู้กับตัวเมียอันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจ ครับไม่รู้เลยก็พยายามพยายามจะให้เขาออกห่างจากกำแพง <laughs> เพราะว่าเราไม่อยากเสียตังค์ซ่อมบ้านเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันมันมันทะลุไปหมดเลยสี่สี่แผ่นมันโบไปเลยก็เราก็กลัวว่าจะมีแบบคนนอกแอบลักลอบเข้ามาด้วยเพราะว่าด้านหลังตรงที่กำแพงของผมเนี่ยที่มันหักไปเนี่ยมันมีทางเดินของคนจรด้วยครับนะก็เลยกลัวว่าจะมีใครเข้ามาทีนี้ พอจังหวะที่เราพยายามไล่เขาเนี่ยเขาก็ไม่ไปเขาก็ยังกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่ตรงนั้นไม่รู้จะเอาวิธีไหนเอาน้ำราดก็แล้วเอ่อไล่เขาก็แล้วเขาก็พยายามลัดเดินมาเรื่อยๆจนเข้ามามุดใต้ท้องรถผมเนี่ยคันนี้คันที่ผมขับอยู่เนี่ยครับ
อื ม
เขาเขามุดไปใต้ท้องรถพร้อมกันทั้งสองตัวแล้วก็ ลงไปใต้ถุนบ้านเพื่อที่จะอ้อมอ้อมอ้อมหนีพวกผมครับ อ้อมหนีพวกผมแล้วกลับเข้าไปรังเขาที่เดิม
อ๋อ
ในคลิป ในวิดีโอที่เขาที่เขาลงลงกัน
ค่ะ
นี่คือครั้งแรกผมเห็นก็มันก็รู้สึกแปลกแล้วก็ พอเอาไปลงตอตอปุ๊บ คนก็แบบขอบ้านเลขที่เต็มเลย
อ๋อ
<laughs> เขาบอก โชคเขาบอกว่ามาให้โชคมาให้ลาภผมก็แบบไม่เป็นไรถ้าถ้าถ้าถูกหวยก็ก็จะได้ทำรั้วใหม่อะไรประมาณนี้ครับ
<laughs> อ่าค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่กันกี่ตัวด้วยแต่น่าจะเยอะแหละผมเดาถ้าผมเดานะน่าจะเยอะเพราะว่ามีตัวจิ๋วตัวน้อยแล้วบางวันก็ตัวใหญ่บางวันก็ตัวเล็กบางวันก็ออกมาแบบออกมาออกมานอนตากอาบแดดตรงกลางลานจอดรถเลยอย่างเงี้ยก็
โอ้โห
ใช่ครับเป็นมันเหมือนเป็นวัฏจักรของเขาไปแล้วใช่มันอาจจะมันอาจจะหนีจากจากการถมที่แล้วก็ไปทำรังตรงอ่าใต้ถุนของตัวตึกเพราะว่าด้านหน้าด้านข้างๆกำแพงมันจะเป็นตึกอีกตึกหนึ่งมันน่าจะมีพื้นที่ตรงนั้นที่เป็นรังเขาอยู่เพราะว่าเขาออกมาจากรูตรงนั้นหมดเลย
อืม
ครับผมได้ครับ
โอเคค่ะเออมีมีอะไรอยากฝากบอกเพิ่มเติมไหมคะ <laughs> กับชาวเน็ต
<laughs> อยากฝากบอกเพิ่มเติมใช่ไหมพี่ก็ก็ขอให้ชาวเน็ตที่เห็นคลิปผมนะครับถูกหวยขอให้เฮงรวยๆนะครับนะและตัวผมเองผมก็ไม่เล่นหวยด้วยไม่รู้ว่าจะลองซื้อดูว่าจะมีโอกาสไหมเพราะว่าแต่ละคนคอมเมนต์มาว่าเออเฮงๆรวยๆนะเขามาให้โชคให้ลาภผมก็อ่ะถ้ามาให้โชคถ้าถูกจริงเดี๋ยวทำรั้วใหม่ ก็คงต้องทำให้แข็งกว่านี้แหละพี่ครับผมอยากให้ชาวเน็ตแบบเออขอให้เฮงๆรวยๆนะขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วกันถ้าคลิปผมทำให้ทุกคนมีความสุขผมก็ happy แล้วครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ